สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว DSI ค่ะ พบกันทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งนะคะ วันและเวลาเดียวกันนี้กับชีดาชนิดาศรีอมรศาสตร์ เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษกองนโยบายและยุทธศาสตร์กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ทุกสัปดาห์นะคะชีดาจะนำข่าวสารภารกิจของ DSI มาอัปเดตกัน แล้วก็ข่าวเตือนภัยนะคะ โดยสามารถติดตามรายการของเราได้ 2 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือทางเพจ Facebook ค่ะ เพจ DSI Network นะคะ อีกหนึ่งช่องทางคือทาง BMC TV ค่ะ ซึ่งเป็นเครือข่ายด้านสื่อสารมวลชนของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันค่ะ ในทุกสัปดาห์นะคะ ก็มีประเด็นความคืบหน้ามาให้ฟังนะคะ มาให้ได้รับชมกันความคืบหน้าต่างๆนะคะ ในสัปดาห์นี้มีความคืบหน้าคดีหมอบุญมาเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับทางความเห็นของทางอัยการนั่นเองค่ะ รวมถึงการปฏิบัติการไปตรวจค้นโกดังนะคะ ที่เก็บสินค้าละเมิดเครื่องหมายการค้าต่างๆ ที่จังหวัดลำพูนด้วย แต่เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันค่ะ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการบอกกล่าวข่าว DSI นะคะ มาติดตามความคืบหน้าคดีหมอบุญกันค่ะ โดยล่าสุดนะคะ พนักงานอัยการได้มีความเห็นสั่งฟ้องนายแพทย์บุญนะคะ กับพวกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นไปตามความเห็นของพนักงานสอบสวนของ DSI ค่ะ ในขณะที่ทางท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ได้สั่งการให้ส่งมอบทรัพย์สินที่อายัดเอาไว้ได้นะคะ ให้กับทางปปง.เพื่อเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูล รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไปติดตามความคืบหน้าการพิจารณาของพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ ซึ่งก็ได้รับการยืนยันนะคะว่าพนักงานอัยการได้พิจารณาเสร็จสิ้นแล้ว โดยมีความเห็นสั่งฟ้องนายแพทย์บุญกับพวกรวมทั้งหมด 16 คนด้วยกัน โดยสั่งฟ้องต่อศาลอาญาค่ะ ตามความเห็นของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษในข้อกล่าวหา ฐานร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน พ.ศ. 2527 และประมวลกฎหมายอาญา โดยตัวนายแพทย์บุญ นางสาวกฤชพร และนางสาวธิติพร ทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษก็มีคำสั่งสั่งฟ้อง แต่ยังไม่ได้ตัวมาฟ้องนะคะ 3 คนนี้จึงได้แจ้งให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษจัดการให้ได้ตัวมาดำเนินคดีภายในกำหนดอายุความทั้งหมด 15 ปีค่ะ นับตั้งแต่วันกระทำความผิดได้มีความเห็นสั่งฟ้อง หลังจากนี้นะคะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็จะดำเนินการให้ได้ตัวนายแพทย์บุญมาดำเนินคดีภายในอายุความโดยได้ประสานงานกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในต่างประเทศผ่านขั้นตอนทางกฎหมาย นอกจากนี้นะคะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ดำเนินการประสานส่งมอบทรัพย์สินนะคะในคดีของหมอบุญที่อายัดเอาไว้เพิ่มกว่า 1,000 ล้านบาทให้กับทางปปง.เพื่อเฉลี่ยทรัพย์คืนแก่ผู้เสียหายนะคะอย่างเช่นบัญชีกองทุน บัญชีกองทุนนะคะมูลค่ารวมกว่า300ล้านบาทบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์รวมมูลค่ากว่า17ล้านบาท บัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์มูลค่ากว่า37ล้านบาทการทำประกันชีวิตมูลค่ากว่า 300,000 บาทอสังหาริมทรัพย์ได้แก่โฉนดที่ดินจำนวน282แปลงห้องชุดจำนวน182ห้อง หนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3กนส3จำนวน11แปลงและรถยนต์ที่ถูกอายัดอีก71คันนะคะ ส่วนในกรณีผู้เสียหายรายใหม่ที่ประสงค์จะร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับนายแพทย์บุญกับพวกนะคะ DSI ก็เดี๋ยวจะมีการเปิดให้เข้าร้องทุกข์นะคะในช่วงหลังจากนี้นะคะก็จะมีการแจ้งวันเวลาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในการดำเนินการสอบสวนคดีพิเศษให้มีความรวดเร็วต่อเนื่องและเป็นธรรมก็เป็นนโยบายหลักของทางท่านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการสอบสวน ก็ถือว่าอยากจะให้การทำงานนะคะเป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่ศรัทธาของสังคมในการป้องกันปราบปรามนั่นเองนะคะเดี๋ยวรอฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใครที่อยากจะเข้าร้องทุกข์เพิ่มเติมเนี่ยจะต้องมาวันไหนกี่โมงและสถานที่ที่ใดบ้างนะคะเดี๋ยวทาง DSI จะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวชีดาจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนใครที่มีเบาะแสเกี่ยวกับนายแพทย์บุญแล้วก็อีก2คนนะคะก็คือนางสาวกชพรและนางสาวธิติพรก็แจ้งเบาะแสเข้ามาได้นะคะที่สายด่วน1202ค่ะ ไปที่จังหวัดลำพูนกันบ้างค่ะ DSI มีปฏิบัติการพิเศษนะคะลงไปตรวจโกดังที่จังหวัดลำพูนค่ะหลังจากที่ไปสืบทราบมาว่าโกดังที่ลำพูนตรงนี้เนี่ยมีการเก็บแล้วก็จำหน่าย สินค้าที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าค่ะ ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษและร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ก็ได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกพลสันเทิดสงวนผู้อำนวยการกองคดีทรัพย์สินทางปัญญานางสาวจารุวรรณครุสาตะผู้อำนวยการส่วนคดีทรัพย์สินทางปัญญา1พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของกองคดีทรัพย์สินทางปัญญาและเจ้าหน้าที่กองปฏิบัติการพิเศษค่ะก็ร่วมกันนำหมายค้นของศาลจังหวัดลำพูนเข้าไปทำการตรวจค้นสถานที่เป้าหมายต้องสงสัยว่าถูกใช้ในการลักลอบจำหน่ายและเก็บสินค้าเสื้อผ้าและสินค้าอื่นๆที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าจำนวน1แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนค่ะการเข้าตรวจค้นตรงนี้นะคะก็มีตัวแทนของผู้เสียหายเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วย การเข้าไปตรวจค้นตรงนี้ก็อยู่ภายใต้เรื่องสืบสวนอยู่นะคะ ยังไม่ใช่คดีพิเศษนะคะ เป็นเรื่องสืบสวนที่ 89/2567 ผลจากการตรวจค้นก็ไปพบจริงๆนะคะ เป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้าน้ำหอมกระเป๋า แล้วก็สินค้าอื่นๆ ที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าของบริษัทชั้นนำต่างๆนะคะ อย่างเช่น Chanel Louis Vuitton Nike Dior Hermes Uniqlo Muji Starbucks Labubu Polo และอื่นๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร และพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ของ DSI ก็จะยึดสินค้าทั้งหมดนะคะนำส่งให้กับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษของกองคดีทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อตรวจสอบและเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินการตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ โดยสามารถตรวจยึดสินค้าของกลางได้กว่า 100,000 ชิ้นนะคะ จากที่กะประมาณนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจนับให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนี้เองก็จะเตรียมขยายผลกระบวนการที่ลักลอบนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศต่อไปนะคะ DSI นะคะก็ได้ดำเนินการป้องกันปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างจริงจังค่ะ เพื่อจะเป็นการส่งเสริมให้ระบบเศรษฐกิจ และปกป้องประชาชนมิให้ได้รับอันตรายจากสินค้าปลอมยี่ห้อต่างๆ ตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประเทศไทยมีสถานะการจัดอันดับการปราบปรามละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้น โดยการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานอกจากจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเจ้าของทรัพย์สินแล้วนะคะ ยังเป็นการทำลายระบบเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วย ทาง DSI จึงขอความร่วมมือของทุกคนนะคะ หากพบเห็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาก็แจ้งเบาะแสมาได้นะคะ ที่ DSI 1202 นะคะ กระทบมากจริงๆนะคะ เพราะว่าการที่ มีทรัพย์สินที่ละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดเครื่องหมายการค้าแบบนี้ ก็ส่งผลต่อเม็ดเงิน ส่งผลต่อระบบภาษีของไทยด้วยนะคะ ที่จะต้องนำมาใช้พัฒนาประเทศ และที่สำคัญค่ะของพวกนี้นะคะ มักจะผลิตไม่มีคุณภาพค่ะ พอไม่มีคุณภาพอาจจะมีสารตกค้าง ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าไปสนับสนุนนะคะ ซื้อของถูกลิขสิทธิ์ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบอกกล่าวข่าว DSI นะคะ ไปที่เรื่องการจับกุมกันบ้างค่ะ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ของ DSI นะคะ ไปจับกุมนายหน้าที่จัดหาคนไทย ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาแล้วก็ฝากขังเรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดปฏิบัติการที่ 3 และที่ 4 ของศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวของ DSI นะคะภายใต้การอำนวยการของนายวิทยวัฒน์ สุวรรณรส ผู้อำนวยการศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวได้จับกุมนางสาวจิรนันท์เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาค่ะกระทำความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อสร้างขออภัยนะคะเพื่อกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ด้วยการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการบังคับใช้แรงงานและการอื่นใดที่คล้ายคลึงกันอันเป็นการขูดรีดบุคคลไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามและผู้สมคบคนหนึ่งคนใดได้ลงมือกระทำความผิดตามที่ได้สมคบกัน ร่วมกันตั้งแต่3คนขึ้นไปหรือโดยสมาชิกองค์กรอาชญากรรมกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการบังคับใช้แรงงานหรือบริการไม่ว่าบุคคลนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ร่วมกันใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการใดประการอื่นใดนะคะ พาหรือส่งคนออกนอกราชอาณาจักรโดยทางเจ้าหน้าที่นะคะสามารถจับกุมนางสาวจิรนันท์ได้นะคะที่บริเวณลานจอดรถในโรงแรมแห่งหนึ่งเขตห้วยขวางกรุงเทพค่ะโดยได้แจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แล้วก็มีการแจ้งด้วยนะคะว่าต้องบันทึกภาพบันทึกเสียงอย่างต่อเนื่องในขณะจับกุมตัวค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะคะผู้ต้องหาก็ได้รับทราบค่ะจากนั้นควบคุมตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกองคดีการค้ามนุษย์เป็นผู้รับผิดชอบนะคะแล้วหลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามข้อกฎหมายต่อไป การจับกุมครั้งนี้ค่ะอยู่ภายใต้คดีพิเศษที่ 302/2565 นางสาวจิรนันท์คนนี้เนี่ยมีพฤติการก็คือเป็นนายหน้าจัดหากลุ่มคนค่ะไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชา โดยอยู่ในความรับผิดชอบของกองคดีการค้ามนุษย์ค่ะหลังจากจับกุมได้นะคะคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็ได้นำตัวนางสาวจิรนันท์ ในคดีนี้นะคะไปฝากขังที่ศาลอาญาเรียบร้อยค่ะ สำหรับการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีพิเศษก็เป็นข้อสั่งการของพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และพันตำรวจตรีจตุพลบงกฎมาศรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่กำหนดให้ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวซึ่งเป็นหน่วยงานขึ้นตรงการบังคับบัญชาจัดชุดปฏิบัติการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับโดยเฉพาะหมายจับใกล้ขาดอายุความเพื่อนำตัวผู้ต้องหานะคะผู้ถูกกล่าวหาต่างๆนะคะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ก็มีหลายๆท่านที่ถูกหลอกไปทำงานใน ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะหลายๆประเทศเลย ดังนั้นเนี่ยการที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี ตรวจสอบให้ดีว่าคนที่พาเราไปเนี่ยเขาพาไปถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะคะ ทางที่ดีนะคะ ไปทำงานต่างประเทศผ่านกระทรวงแรงงานจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีขั้นตอนตามกฎหมายที่ถูกต้อง แล้วก็มีการจัดอบรมที่ดีด้วยนะคะ มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นการจับกุมเหมือนกันนะคะ เป็นการไปจับกุมผู้ดูแลด้านการเงินของแม่ทีมที่หลอกลงทุนธุรกิจซื้อขายหุ้นต่างประเทศเกนซิตี้ค่ะ ชุดปฏิบัติการที่ 3 ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว ภายใต้การอำนวยการของนายวิทยวัฒน์สุขันธรส ผู้อำนวยการศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว ก็ได้ดำเนินการสืบสวน แล้วก็ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน สถานีตำรวจภูธรป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ จับกุมนางสาวปรียาพัฒน์เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา คนนี้นะคะกระทำความผิดฐานร่วมกันกระทำผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกงประชาชนค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะคะ สามารถไปจับกุมนางสาวปรียาพัฒน์ได้นะคะ ที่ห้องพักในตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และเช่นเคยนะคะ ก็ต้องแจ้งด้วยว่ามีการบันทึกภาพบันทึกเสียงอย่างต่อเนื่องขณะจับกุมตัวจนถึงการควบคุมตัว ส่งให้กับทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษค่ะ ผู้ต้องหาก็ได้รับทราบขั้นตอนนะคะ จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่รับผิดชอบคดีดำเนินการตามกฎหมายค่ะ คดีนี้เป็นคดีพิเศษนะคะ คดีที่ 139/2561 อยู่ในความรับผิดชอบของกองกิจการต่างประเทศและคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศ กรณีถูกฉ้อโกงทรัพย์โดยหลอกให้ลงทุนซื้อขายหุ้นต่างประเทศ กับบริษัทเกนซิตี้จำกัด ก็ตรงนี้นะคะ ถือว่าเข้าข่ายความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน นางสาวปรียพัฒน์นะคะ ก็คนนี้เนี่ยมีหน้าที่นะคะในการดูแลด้านการเงินของแม่ทีม ที่ชักชวนให้ลงทุนธุรกิจซื้อขายหุ้นต่างประเทศกับบริษัทเกนซิตี้จำกัด ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการหลบหนีนะคะ ตัวแม่ทีมนะคะ ก็การจับกุมครั้งนี้ก็เป็นนโยบายของ DSI นะคะ ที่จะต้องจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ ใครที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้ อันนี้เป็นความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับบริษัทเกนซิตี้ที่หลอกให้ลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ และเช่นเคยนะคะ เรื่องของการลงทุนค่ะ แม้แต่เงินบาทเดียวจะไปลงทุนเราก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ เพราะเงินของเราถ้าลงทุนผิดที่ผิดทางไปเจอมิจฉาชีพขึ้นมา ลงทุนไปแล้วจะนำคืนกลับมามันยากแล้วนะคะ และทุกวันนี้มิจฉาชีพมีวิธีการหลากหลายมากมายนะคะ ในการพยายามหลอกเพื่อเอาเงิน มาจาก ผู้เสียหายนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดี หรือถ้าอยากศึกษาว่าบริษัทที่เราจะนำเงินไปลงทุนเนี่ยใช้ลูกโซ่ไหมเป็นถูกหลอกหรือเปล่านะคะ ให้สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ดูที่ผลตอบแทนค่ะ ถ้าผลตอบแทนมากผิดปกติมากเกินไปมากกว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะกำหนดให้ เอ๊ะไว้ก่อนนะคะ หรือสอบถามมาได้ที่ Line Official ที่ชื่อว่าเช็คดิ DSI ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ของ DSI คอยตอบนะคะว่าสิ่งที่คุณจะนำไปลงทุนนั้น ถูกต้องตามกฎหมายไหมควรจะลงทุนไหมนะคะ มาอีกเรื่องนึงนะคะในท้ายเบรกนี้เรื่องของข่าวเตือนภัยค่ะ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ยังคงระบาดหนักในตอนนี้นะคะ ก็ขอมาย้ำเตือนภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ DSI นะคะไปหลอกลวงพี่น้องประชาชน โดยอ้างว่าคุณเนี่ยมีคดีฟอกเงินอยู่นะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับคดีของคุณสามารถค่ะ ตามที่ปรากฏในสื่อต่างๆนะคะ กรณีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของ DSI โทรศัพท์หลอกลวงโดยอ้างว่าผู้เสียหายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดในคดีฟอกเงินของนายสามารถเจนชัยจิตวรนิต โดยมิจฉาชีพนะคะก็ได้มีการโทรศัพท์ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ ชี้แจงรายละเอียดในคดี แจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็เลขคดี ทั้งยังส่งรูปและเอกสารของนายสามารถ และแจ้งว่านายสามารถให้การซักทอดผู้เสียหาย ว่าได้ขายบัญชีธนาคารกรุงไทยให้นายสามารถ แล้วก็มีการข่มขู่ผู้เสียหายด้วยนะคะ ให้นำเงินของตนเองและพ่อแม่เนี่ยโอนมาตรวจสอบด้วย มิฉะนั้นนะคะจะถูกดำเนินคดีผู้เสียหายก็เกิดความกลัวค่ะ จึงโอนเงินของตัวเองแล้วก็พ่อแม่เนี่ย จากแอปธนาคารนะคะ เป็นเงินจำนวนมากให้กับบัญชีมิจฉาชีพค่ะ ก็ตอนนี้ผู้เสียหายก็แจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรนนทบุรีแล้วนะคะ ขอประชาสัมพันธ์เลยนะคะว่าหากมีโทรศัพท์ติดต่อไปยังไม่ว่าใครนะคะพี่น้องประชาชนทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของ DSI แล้วแจ้งให้ทำธุรกรรมทางการเงิน ให้ทราบว่าเป็นกระบวนการมิจฉาชีพนะคะ ตั้งสติอย่าตกใจแล้วก็วางสายทันทีค่ะ เนื่องจากในการติดต่อราชการของ DSI เจ้าพนักงานจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ก็คือจะมีหนังสือเรียกหรือเชิญมาพบเพื่อสอบสวน หากหลงเชื่อการหลอกลวงดังกล่าว แล้วก็โอนเงินไปแล้ว ขอให้รีบแจ้งธนาคารเจ้าของบัญชี แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุทันทีนะคะ ทั้งนี้นะคะก็สามารถร้องเรียนร้องทุกข์แล้วก็แจ้งข้อมูลมาได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของ DSI ค่ะ www.dsi.go.th หรือว่าสายด่วนของ DSI 1202 ก็ได้นะคะ แก๊ง call center ก็ระบาดเช่นเคยนะ ไม่ได้แค่ DSI นะคะ เจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมมักถูกแอบอ้างชื่อเสมอนะคะ แต่ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ โทรไปก่อน และอ้างว่าคุณมีคดีหรือมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง add ไลน์มาหน่อย เราจะได้คุยข้อมูลกัน พอเราหลงเชื่อแล้ว add ไลน์ไปแล้วเขาส่งข้อมูลมา ดันเป็นข้อมูลตรงกับข้อมูลส่วนตัวของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชนอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเขาจะให้วิดีโอคอลคุยค่ะ วิดีโอคอล พูดคุยแล้วตัวมิจฉาชีพเองก็จะแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ให้ดูสมจริงนะคะ ทั้งหมดกระบวนการเหล่านี้ เจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำนะคะมีแต่มิจฉาชีพที่ทำเท่านั้นค่ะดังนั้นอย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะคะถ้ามีโทรศัพท์ไปให้แอดไลน์แบบนี้ตัดสายทิ้งได้เลยนะคะไม่คุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการบอกกล่าวข่าว DSI ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบอกกล่าวข่าว DSI ค่ะมาที่เรื่องบิตคอยน์กันบ้างค่ะแต่ว่าไม่ใช่เป็นการไปจับกุมนะคะแต่เป็นการมาขอบคุณของทางการไฟฟ้าค่ะเพราะว่าเป็นความร่วมมือระหว่าง2หน่วยงานแล้ว DSI ก็ดำเนินการจนไปพบแหล่งที่ติดตั้งเครื่องขุดบิตคอยน์แล้วก็สามารถจับกุมได้นะคะโดยทางคณะผู้บริหารกฟผ.ค่ะเข้าขอบคุณ DSI ร่วมปราบเหมืองขุดบิตคอยน์เถื่อนสกัดการลักลอบใช้ไฟฟ้าค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยพันตำรวจตรีจตุพลบงกฎมาศรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงมณีผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศและเจ้าหน้าที่กองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศนะคะ ได้ให้การต้อนรับนายอุดมศักดิ์เต็มวงรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.และคณะที่เข้ามาขอบคุณนะคะในโอกาสที่ DSI ให้การสนับสนุนการปฏิบัติการตรวจค้นและปราบปรามการลักลอบใช้ไฟฟ้าขุดเหมืองเงินดิจิทัลในพื้นที่บริการของกฟผ.เข้ามาที่อาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ในครั้งนี้นะคะยังได้เป็นโอกาสสำคัญค่ะในการแลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานเพื่อปราบปรามและป้องกันการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานไฟฟ้าโดยมิชอบในการขุดเหมืองเงินดิจิทัลซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าและก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ โดยทั้งสองหน่วยงานยืนยันความร่วมมือในการดำเนินการอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องเพื่อรักษาความมั่นคงด้านพลังงานและความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจค่ะ ทาง DSI นะคะก็ยืนยันความมุ่งมั่นในการดำเนินการคดีอาญาเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนค่ะแล้วก็พร้อมเดินหน้าประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปราบปรามและป้องกันการทำผิดในทุกมิติต่อไปนะคะ ก็ที่ผ่านมานะคะ DSI ก็ให้ความร่วมมือกับทางกฟผ.นะคะที่ไปตรวจค้นไปจับกุมแหล่งที่เขาติดตั้งเหมืองบิตคอยน์อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มีการลักลอบติดตั้งเนี่ยจะมีการลักลอบใช้ไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะคะแต่จ่ายเงินหลักร้อยหลักพันแค่นั้นเองทั้งที่ไฟฟ้าที่นำไปใช้ในการขุดบิตคอยน์เป็นจำนวนมหาศาลนะคะเรียกว่าหลักล้านบาทแต่ว่ามีการดัดแปลงต่างๆนะคะทำให้เขาเนี่ยเสียเงินน้อยลงในกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ แล้วส่งผลให้ ระบบของภาษีเองหรือรายได้ของรัฐเองก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ใครที่พบเบาะแสนะคะก็อยากให้แจ้งกันเข้ามานะคะเพราะว่ามันกระทบต่อรายได้ของรัฐจริงๆนะคะส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มมิจฉาชีพเขาก็จะใช้เป็นลักษณะของห้องแถวหรือโกดังหรืออะไรแบบนี้ถ้าพบเห็นแบบแปลกๆเอ๊ะๆเนี่ยก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ อีกหนึ่งเรื่องเป็นกิจกรรมดีๆค่ะ DSI นะคะได้จัดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรมหลักธรรมาภิบาลเพื่อป้องกันและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของ DSI ค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาพระดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรมหลักธรรมาภิบาลเพื่อป้องกันและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบให้กับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของ DSI โดยมีร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจโทอนุรักษ์โรจนะนิรันดร์กิจรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิลังสายรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่จำนวน 82 คนเข้าร่วมโครงการนะคะจัดขึ้นที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพค่ะ โครงการนี้นะคะผู้เข้าร่วมโครงการก็ได้ร่วมฟังการบรรยายในหัวข้อคุณธรรมจริยธรรมหลักธรรมาภิบาลเพื่อป้องกันและต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบโดยพระธรรมวชิระเมธีเจ้าคณะหนึ่งเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารรวมถึงการร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาและทำความสะอาดรอบพระอุโบสถและภายในวัดค่ะ การที่จัดโครงการในครั้งนี้นะคะก็จะส่งผลให้ผู้เข้าร่วมโครงการนะคะมีความรู้ความเข้าใจในหลักคุณธรรมจริยธรรมหลักธรรมาภิบาลการดำรงตนให้อยู่บนพื้นฐานความซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องต่อไปนั่นเองนะคะ ปิดท้ายที่อีกหนึ่งโครงการค่ะที่ DSI จัดขึ้นนะคะเกี่ยวกับ การทำสำนวนการสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษเรื่องนี้สำคัญมากนะคะถามว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำเป็นอยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างก็ต้องมีการอัปเดตและทำให้ถูกต้องครบถ้วนมากขึ้นนะคะ DSI จึงได้มีการจัดทำหลักสูตรที่จะอบรมการทำสำนวนการสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษและการดำเนินคดีพิเศษในศาลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาประดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการทำสำนวนการสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษและการดำเนินคดีพิเศษในศาลซึ่งจัดขึ้นโดยส่วนพัฒนาความเชี่ยวชาญพิเศษกองพัฒนาและสนับสนุนคดีพิเศษนะคะจัดขึ้นที่สถาบันการสอบสวนคดีพิเศษเขตหนองจอกค่ะ โดยนางสาวยานินีปรีชาวิทย์ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาความเชี่ยวชาญพิเศษก็ได้พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนะคะโดยมุ่งเน้นให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษและเจ้าหน้าที่คดีพิเศษสามารถจัดทำสำนวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและดำเนินคดีในศาลได้อย่างถูกต้องเป็นระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ในงานโครงการนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายนอกและภายในกรมสอบสวนค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมอบรม 46 คน ก็ประกอบด้วยพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและเจ้าหน้าที่คดีพิเศษเพื่อเสริมสร้างทักษะความเชี่ยวชาญและมาตรฐานการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะว่าเพราะว่าเรื่องของการทำสำนวนการ เรื่องของการสืบสวนการทำคดีในชั้นศาลต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นหน้าที่หลักๆของเจ้าหน้าที่ของ DSI เลยนะคะในแต่ละปีก็ต้องมีการอัปเดตการเพิ่มประสิทธิภาพให้ทำงานเนี่ยหนาแน่นขึ้นหนักแน่นขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพนะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่ชิดานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมค่ะก็อย่าลืมนะคะก็ข่าวที่ชิดาเตือนภัยไปหลายๆข่าวนะคะก็อยากให้นำไปปรับใช้นะคะเพื่อที่จะไม่ไปหลงเชื่อกับกลุ่มมิจฉาชีพโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแก๊งแชร์ลูกโซ่ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะก็สามารถติดตามรายการของเราได้ทางเพจ Facebook ค่ะเพจ DSI Network และทาง BMC TV นะคะขอบคุณทาง BMC TV ที่อนุเคราะห์เวลาในการออกอากาศให้กับเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วชิดาชนิดาศรีอมรศาสตร์เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษกองนโยบายและยุทธศาสตร์กรมสอบสวนคดีพิเศษต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ